สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ putter ดีเกม R.O.V ใน EP ที่ 1 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น R.O.V กัน เดี๋ยวเราจะกดไปที่ map ตรงนี้ เราจะกดไปตรงนี้ แล้วก็เอาโหมด1-1ก่อน ปึ๊บ พอกดไปตรงนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นตัวโหดๆกัน เอาเล่นใบบ้างดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมกัน เอาเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้ย ตัวนี้ถือว่า โหดอยู่นะครับ มันก็จะโหด ส่วนสู้ตัวนี้ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันแข็งแกร่งอยู่แต่ว่า ไบรท์นี่เป็นฮีโร่ assassin ที่ โหดที่สุด โอ้โหแล้วมันต่อให้แบบไม่ใช้ skill เลยนะ โอ้โห มาแล้วจ้ะ มาแล้วโว้ย มาแล้วโว้ยเดี๋ยวสี่เจอกันนะจ๊ะจะแปลงร่างชูเลย ให้รอมันก่อน จะจบไวๆเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ปิดลำโพงก่อน มาดิ มาดิปลาดิปลาปลาฮึบปับปับปับมาดิ มาดิ มาดิ มาดิฮึบอ้าวดูพลังเซอร์เทอร์เขาเรียกว่าพลังเซอร์เทอร์ หนีไปแล้วหนีไปแล้วปับปับ พยาบาลพยาบาลมาดิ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 พยาบาลแล้วไงอ่ะไม่อ่ะไม่อ่ะมาดิอ่ะ เฮ้ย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 เดินป้อมยิง เดินป้อมยิง ใช่ไหมเดินป้อมยิงนะครับก็เลยตายเลย เดินป้อมยิงนิดนึง อันนี้อะไรสามารถกดได้นะ กดใช้งานได้ด้วย ปรับก่อน มาเริ่มต่อ อันนี้จริงแล้วอันนี้จริงแล้ว มา ไม่ใช้ skill อะไรเนี่ยมาแล้วจ้าเป่าเป่าเขาเป่าดิเขาเป่าดิ มาดิมาดิมาดิมามามาดิมาดิมาไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก เอาหนีไปไหนโอ้ไก่จังเลย หนีไปแล้วหนีไปแล้ว ตรงนี้มันใช้งานอะไรได้เนี่ย เฮ้ยมันมาเดี๋ยว ปรับอะไรก่อนดีกว่า ลืมปรับ ก่อน เฮ้ยไม่ได้ต้องปรับแบบนี้ โอเคประมาณนี้กัน มาแล้วจ้า เฮ้ยมันใช้อะไรทำไมมันโหดจังวะ เมื่อกี้มันจะตายอยู่แล้วหนีไปยัง มาดิ ตันนะ บอกไว้ก่อนว่าตันเป็นหมู่ตันเป็นหมู่ตันเป็นหมู่ มาดิตันเป็นหมู่ด้วยตันเป็นหมู่คือทำไมมันใช้แรงจังอ่ะ แรงเหรอแรงเหรอมาดิมาดิ โอ้ใช้ skill อะไรอะอะไรอะ มาดิเข้าอ้างเหรอเข้าอ้างเหรอมาดิโอ้โหทำไมมันโกงจังวะ โคตรโกงเลยหนีเข้าป้อมอ่ะ ดูดิ นี่ออกมาเลย ออกมาจริงมันจะเป็นคนจริง โอ้ขี้เกียจละพังป้อมเลยดีกว่ามาดิ มาดิมาดิมาดิออกมาดิออกมาดิออกมาตายนะ โอ้ยไม่ยอมออกมาเลยดูดิไม่ยอมออกมาเลยไม่กล้าหาเหมือนลูกผู้ชายเลยอ่ะ โอ้ โคตรไก่เลย พังป้อมแล้วไม่สนแล้ว โอ้ ไก่เกินเปล่า ไอ้ไก่ มาดิไม่สนแล้วพังป้อมแล้ว มาดิใช้ skill ดีกว่า ยิงมาดิยิงมาดิ มาปรับเอามาดิเอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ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 มาเลยเข้ามาดิมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิมาดิมาดิโอ้ไก่ไป เอาไงอะมันไม่ออกเลยอะดูดิ อยู่แต่ในบ้านอะ ดูดิดูดิมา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 ดิตันด้วย ไม่ตันหรอกกู ขี้เกียจตันไม่อยากทำไก่ ขี้เกียจตันแล้วขี้เกียจตันไม่อยากตัน ตับ มารีบจบเลยดีกว่าโอ้อยู่แต่ในป้อมมาดูดิ อยู่แต่ป้อมแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ มาดิแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะมาดิ มาดิอ๋อใจตันเหรอใช้ตันเหรอ ตันเหรอตันเหรอมาดิ เดี๋ยวซื้อของก่อน ต้องแอบก่อน ปุ๊บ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 เฮ้ยมันใช้ skill อะไร มาดิ มาดิมีค่ะเติมเลือดนะมาดิมาดิออกมาดิ มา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  ไม่มามามา พังป้อมเราไม่กลัวเรา เดี๋ยว เป็นไงพังป้อมเราไม่กลัวหรอก โอเคก็เดี๋ยวเราจะมา แบบมาดูคะแนนกันก่อน ป้อมแตกแล้วจ้า ไปดูคะแนนก่อน ไหนคะแนนเท่าไหร่ ดูดิ ไหนดูคะแนนก่อน โอเค ไหนดูคะแนน โห ของมันดิ โอ้โห โอเค เดี๋ยวออกก่อนแป๊บนึง ลองนี่ก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาอัดต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัดต่อนะครับ แต่พรุ่งนี้มันวันจันทร์นะครับ ผมจะไม่อัดพรุ่งนี้นะครับ ผมแค่ พูดเล่นๆนะครับ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมมาอัดต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย